สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพรานอีสานนะครับวันนี้ก็สิพามาซ่อมลอกนะครับ เป็นลอกเบอร์พันนะครับของวีวานะพี่น้อง นี่นะ อาการมันนะก็คือ เอากองสินะครับมันหมุนหมุนกลับได้นะครับผม นี่นะใช่ปะ นี่นะเป็นได้เป็นบางจังหวะนะครับผมก็บ่เคยซ่อมหรอกที่ลองหมั่งเบิ่งนะครับผม คือมันต้องมีหยังกลไกอยู่นี่นะครับ ผมเข้าใจว่ามันต้องมีเดือยมีหยัง มันสึกหรือมันหลุดก็บ่ฮู้นะเดี๋ยวมาลองถอดเบิ่งกันนะครับผมพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดนะครับผมไปครับ โอเคครับผมสาเหตุแล้วนะครับผม เป็นหยังมันคือหมุนกลับหลังได้นะครับ นี่นะสังเกตเห็นสปริงบ่ครับนี่เอ้ลวดนี่ครับลวดน้อยๆนี่นะ นี่ครับ ได้แล้วครับเด้อ นี่นะครับผม ลวดนี่นะนี่ หลุดออกจาก มาออกมันหลุดออกจากนี้นะครับผม ลบออกมาทีนะครับผม ไอ้ตัวดำๆหลุดออกจังซี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ยกใส่ร่องนี่คือเก่านะครับผม ยกตัวดำพลาสติกดำเข้ามาแล้วก็เอาวางใส่ร่องคือเก่านะ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมมันจะพักเหล็กตัวนี้นะครับ จะพักเหล็กตัวนี้มานะครับเพื่อจะล็อก มันจะเป็นเฟือง นี่นะลวดตัวนี้มีหน้าที่ตามที่ผมเข้าใจนะพี่น้องมันจะมีหน้าที่พักตัวนี้มันตีงนะ นี่ตัวนี้จะอาขึ้นมานี่นะอันนี้มันจะมาส้นเฟืองตัวนี้ ใช่หรอ นี่นะครับผม สังเกตบ่ครับมันจะเป็นเฟืองอยู่ข้างในเห็นบ่ครับ นี่สังเกตบ่ เป็นฟันเฟืองอยู่ข้างในนะครับผม นี่นะ ซูมเข้าไปนะครับ นี่ มันสิได้เป็นบางจังหวะนะครับผม ที่แรกมันหลุดออกจากกันนะครับประมาณนี้นะมันหลุดออกจากกันเลย นี่ครับ เข้าใจแล้วนะครับผมหลังจากศึกษาของหันนี่ศึกษามั่วๆนะครับ มันจะหลุดออกนะครับ ตอนนี้เรามาเอาลวดใส่ร่องคือเก่า ในปกตินะครับ นี่นะแบบนี้นะ ลองประกอบเบิ่งครับ ประกอบกับสาเหตุน่าจะเกิดจากการดึงนะ ของแล้วก็ดึงนะ แบบว่าดึงคานี่เลยนะครับผม บ่ได้จับสายจากปลายคันนะพี่น้อง มันก็เปิดขึ้นนะครับผม น็อต คันน็อตตัวนี้หลวมก็มีผลด้วยกันนะครับผมว่า ผมเดา เพราะตัวนี้มันโยกได้นะ มันสิไปกดตัวนั้นให้เคลื่อน แล้วก็สปริงหลุดนะ มีช่องว่างให้สปริงดีดออกมาคือเก่า นี่นะ ยังบ่ทันได้ล็อกน็อตนะครับ หมุนกลับหลัง อ่ะ อยู่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ มั่ว มั่วครับ ได้เฉยนะครับ การประกอบครับ น็อตตัวนี้คันหลวมก็มีผลนะ หมุนเข้าหมุนไปซ้ายนะ <coughs> น็อตหลวมนะผมว่า โอเค เดี๋ยวประกอบกันครับผม ประกอบแล้วจั่งว่ากัน โอเคนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ใช้งานปกติแล้วนะครับผม ปัญหานะ ทีแรกก็งงๆ คือกันนะครับผม คือบ่ลองม้างเบิ่งวะ ลอกดีๆ นะครับผม แต่ว่าปล่อยทิ้งไว้โดนฮะ จนเก่า เบอร์พันนะ คันลอกเก่าบ่ฮ้างก็บ่ได้ซ่อมนะครับผม สาเหตุเพราะว่าน่าจะดึงนะฮะ ดึง ตอนของก็ดึง ดึงคา ดึงแบบว่าดึงคา ดึงคาลอกเลยนะครับผม บ่ได้จับปลายสายดึงนะครับผม นะ คันว่าจะเกิดปัญหานี้ก็ผมว่าน่าจะหลีกเลี่ยงนะ ของอิหยังก็ดึง จับเอ็นปลายสายดึงเอานะครับผม กันเหตุการณ์นี้นะครับผม น็อตล็อกตัวนี้ก็อย่าให้มันหลวมนะครับผม ให้แน่นๆ นะ เช็ค ใช้งานนะครับ มาหยอดน้ำมันยังดูๆ ก็เห็นนะครับผม คันน็อตหลวมก็เป็นเรื่องเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผม มันใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับผม นี่นะ สำหรับผู้ใดที่อาการเป็นแบบเดียวกันก็ลองม้างเบิ่งนะครับผม มีส่ำนี้นะครับผม ผมก็มั่วไปเรื่อยน่ะ แต่ก็ได้นะครับผม เนี่ย อยู่แล้ว ปลดล็อกนะฮะ ถอยหลังปกติ ล็อกนะฮะ ถอยหลังมาแล้วนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ฝากติดตามไว้นะครับผม ขอบคุณครับ